ด่านเกมเดี๋ยวจะเชื่อกับตัวเดินดินกินข้าวแกงแบบนี้ ถ้าเวลาจะอัดคลิปทีไรเนี่ย ทำไมมันต้องเป็นด่านเนี้ย ก็วันนี้จะมาเล่น ชุดใหม่ของตัว The Legion นะครับ เป็นชุดรอยแยกนะ ก็ เป็นชุดของรอยแยกซึ่ง มันก็สวยมากๆเลยเป็นชุดของซูซี่นะครับ เจอรอยว่ะ เจอรอย เจอรอยว่ะ กระโดดตามเลย กระโดดตามแล้วก็ชิ่งเลย โอ้นี่ชิ่งเลย โอ้ยทันปะเนี่ยไม่ทัน โอ้ไม่ได้ชิ่งใครทำอะไรห้องใต้ดินนะ ทำอะไรอยู่ห้องใต้ดินซึ่งมีดเนี่ยผมไม่ได้เอามีดของตัวชุดนี้มานะ เพราะผมคิดว่า มีดของชุดของตัวเนี้ยมันไม่ไม่ไม่เท่อะเออมีดมันไม่เท่ ผมก็เลย คิดว่าไม่เอามาดีกว่า นะครับ ไม้อีกแล้วด่านนี้มีแต่ไม้มีแต่ไม้ไม้ไม้ ไม้อย่างเดียวเลย ตายยากเหรอ ทำอะไรอ่ะ หมุนไปหมุนมาผมก็งงมันก็งงเกิดอะไรขึ้นไม่มีเสาขาวเสาขาวไปกองอยู่ตรงไหนกันวะ เหลือจะเชื่อโอ้ปั่นกันสนุกสนาน ปั่นกันสนุกสนาน กระทืบก่อน เราเป็นคนไม่รีบร้อน เฮ้ยไม่โดน ไม่โดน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 เกือบ หาเสาขาวยากนะ เออชอบมาเกิดอะไรในหลืบ ในซอกซอย โอ้ยระเบิดอะไรตูมตามตูมตามนะ ยังไม่ได้ซ้ำใครเลย จิ้มซ้ำไปเลยฮะ ปั๊มแต้มนะ ตัวปั๊มแต้มชั้นดี Legion เนี่ยผมชอบเล่นเพราะว่ามันปั๊มแต้มดีนี่แหละ ทุกแผ่น ไม้ไม่มีหมดนะด่านเนี้ยบอกไว้เลย กล้ามขา กล้ามขึ้นแล้วมั้งเนี่ย ทืบไม้ขนาดนี้เนี่ย ด่านนี้แค่พับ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 ไปมันก็ไอ้นี่แล้วนะทุกคน ตายยากอีกตั้งหาก จะดึงหลังซะหน่อย อดดึงเลยหลังอ่ะ ดึงหลังมันไวกว่าฮะ ผมก็เลยอยากจะดึงหลังมากกว่า ไม้โคตรเยอะ ทำไมไปช่วยไวจังอะ ทำไรวัยรุ่น มาติดต่อกันสองแผ่นนะคิดดูดิ มาเยอะมาก ด่านนี้มาเยอะมาก ด่านนี้มาเยอะมาก เยอะแบบว่าเกินปุยมุ้ยอ่ะ เออ ลงห้องวีเลยละกัน ให้มันเสียเวลาซะหน่อย เกินปุยมุ้ย มาเยอะเกินปุยมุ้ย อ่ะจริงๆนะ คือเล่นเกมเนี้ยแล้วเจอด่านนี้ทีไรแม่งโคตรเหนื่อย เหนื่อยอย่างบอกไม่ถูก เฮ้ยฮิวไวมาก อย่างวะ ยังไม่ตายอีก เกินปุยมุยส์ โอ้ย โดดรูโดดตั้นโดดดี้เป็น Home Sweet Home เหรอ เป็น Home Sweet Home หรือไง โดดรูอยู่นั่นแหละ ตายยากดิ ไม่ตายยากเหรอ ชุดนี้เป็นชุดเชียร์ลีดเดอร์นะ เออ ลืมพูดเลย มันเป็นชุดของเชียร์ลีดเดอร์ มันก็เลย สีสันสวยสดอย่างที่คุณต้องการสีไม้คอรีนเลย ทำไมคนมันตายยากตายเย็น เอาหายไปไหนอะ อ่า ทำอะไร อะไรครับ คุณจะมาตายยากใส่แบบแล้วก็พับไม้ใส่ผมเหรอ เกินปุยมุ้ย ยังไม่ตายอีกเหรอ <laughs> ยังไม่ตายกันอีกเหรอ แขวนไปตั้งเยอะตั้งแยะ เครื่องก็เหลือน้อยเอาน้อยเอา เล่นยากจังวะ killer เนี่ย แขวนแบบทีที ผมไม่สามารถ ผมไม่สามารถที่จะฆ่าใครได้เลย เอ้ย ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นนะ ฮึบฮับ แขวนสักที ตายหรือยัง สวย ตายเหอะ ขอร้อง ถ้ายังไม่ตาย ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีละ คนอยู่ตรงนี้เหรอ ทำอะไรกันอ่ะ ผมใช้ skill เพื่อให้มันฮิวไม่เสร็จนะฮะ จะได้ฮิวใหม่ ตายหรือยัง ตายเหอะ ตายให้ผมเหอะ ขอร้อง ตายหรือยัง ตายให้ผมเหอะครับ คุณ survivor เล่นขนาดนี้ ถ้ายังไม่ตายนี่โกรธนะ อืม สวยตายสักที ให้ตายเถอะ กว่าจะตายแต่ละคน กว่าจะตายโคตรนาน ให้ตายเถอะ เครื่องจะเสร็จแล้ว เห็นรอยอ่ะ เครื่องจะเสร็จสองเครื่องแล้วอ่ะ มาเนียนปั่นอีกนะไอ้นี่ เนียนปั่นด้วย อยากจะโดดก็โดด ไม่ไม่ไม่สนอะไรทั้งสิ้น เฮ้ย ไม่น่ารีบเลย บังบังไม้นะ บังไม้นะ เอ้า ไม่โดนได้ไง ไม่โดนได้ไง เกม มาอีกแล้ว มาเยอะจังวะ มาเยอะจังวะ เฮ้ย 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 ตายยาก โคตรเป๊ะ เป็นอะไร เข้าตู้อยู่นั่นแหละ แขวนเลย ค่าได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ ต้องมานั่งแข่งหาหลุมกับเซอร์เหรอ แล้วก็ประตูก็อยู่แบบโคตรไกล คุณจะให้ผมทำยังไงกัน ประตูไกลจัด เฮ้ย เจอรอยเท้าละ ถ้ามันไม่วิ่งผมไม่เห็นนะนะเมื่อกี้ มันมีรอยรอยเท้าอ่ะ โอ้โห โคตรนานเลยเกมเนี้ย ไม้นู่นไม้นี่ไม้โคตรเยอะ The Legion แต้มโคตรเยอะอะบอกเลยตาเนี้ย เพราะว่าทำทุกอย่างจริงๆ หกหมื่นสี่เหรอ อุ้ยสามหมื่นสอง สามหมื่นสอง The Legion skin ใหม่ จี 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 เฮ้ย จี จี <laughs> เมื่อกี้กดเปลี่ยนภาษานะ ทำไมเป็นอย่างนั้นวะ <laughs> จี จี นะ จี จี โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วฮะ บ๊ายบายจ้า เกมโคตรตึงเลย ให้ตายเถอะ ดูดิเซอร์ก็ได้แต้มเยอะมาก ไหนจะแต้มคูณสองของกิจกรรมอีก บอกเลยว่าอิ่มๆเหรอ